สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 3 โอเคไหมดีกรีสูงกว่า 3 สูงกว่า 3 นี่ก็เท่าไหร่นะ ตั้งแต่ 4 เป็นต้นไปถูกไหม4 5 6 ไล่ไปเรื่อยๆ ถูกไหมสูงกว่า 3 โอเค เพราะฉะนั้นเราเรียนดีกรีอะไรไปแล้ว เราเรียนดีกรี2กับดีกรี3ไปแล้วถูกไหมเดี๋ยวครูจะมาทวนสูตรให้โอเคไหมถ้าเป็นดีกรี2ถ้าเป็นดีกรี2ดีกรี2เนี่ยจะมีสูตรอยู่หลักๆที่เราจะใช้นะคือผลต่างถูกไหมลูก มีแค่ผลต่างนะดีกรี2ผลต่างกำลัง2โอเคปะมันมีผลต่างกำลัง2กำลัง2สมบูรณ์เราจะไม่ใช้นะโอเคไหมมันมีผลต่างกำลังสองเนาะสูตรผลต่างกำลังสองว่าไง สูตรผลต่างกำลังสองคือ มีใครจำได้ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนกำกับไว้ให้เนาะหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณหน้าบวก หลังโอเคไหมอันนี้คือผลต่างกำลังสองที่เรียนไปแล้วเนาะต่อไป ถ้าเป็นดีกรี3เนี่ยจะมีทั้งผลต่างของกำลังสามและผลบวกของกำลังสามถูกไหมมีทั้งผลต่างและผลบวกเลยนะโอเคไหมที่เราสอบกันไปอ้าวไหนมาดูสูตรผลต่างของกำลังสามสิผลต่างของกำลังสามคือ หน้ากำลังสามแต่ครูใช้เป็นตัว a ได้ไหมใช้เป็นตัว a a คือหน้า b คือหลังเนาะหรือหนูจะเขียนนอรอหน้าหลังก็ได้โอเคไหมครูเขียนเป็นหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับสูตรต้องจำได้นะเพราะเดี๋ยวครูจะเอาไปออกสอบอีกครั้งหนึ่งหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับ หน้าลบ หลังคูณกับ หน้ากำลังสองบวก หน้าหลังบวก หลังกำลังสองโอเคไหมแต่ถ้าเป็นผลบวกผลบวกสูตรว่าไงคล้ายๆกันเลยต่างกันที่เครื่องหมายถูกปะผลบวกคือหน้ากำลังสามบวก หลังกำลังสามเท่ากับ หน้าบวก หลังคูณกับหน้ากำลังสองลบนะลูกลบ หน้าหลังแล้วบวกด้วยหลังกำลังสองโอเคไหมสูตรดีกรี2ดีกรี3หนูต้องจำให้ได้นะ3สูตรนี้นะ3สูตรหลักๆนี้นะลูกจำให้ขึ้นใจเลย ใครจำไม่ได้ก็แคปไป ใครจดไม่ทันก็แคปไปก่อนโอเคไหมโอเคเนาะอ่ะมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า3โอเคไหมอ่ะมาดูเริ่มที่ข้อแรกเริ่มที่ข้อแรก x ยกกำลัง 4 ลบ 256 x ยกกำลังเท่าไหร่นะกำลัง 4 มันสูงกว่า 3 แล้วถูกไหม เราจะต้องประยุกต์ใช้จากดีกรี 2 หรือดีกรี 3 ก็ได้ โอเคไหม แต่ข้อนี้ หนูดูนะว่าจะทำยังไง ว่าจะใช้ดีกรี 2 หรือดีกรี 3 ข้อแรกมันกำลัง 4 ถูกปะครูถามว่า 3 หรือ 2 ที่หาร 4 ลงตัว 3 หรือ 2 2 ถูกไหม ถ้าเป็น 2 ปุ๊บ หนูจะต้องประยุกต์ใช้จากดีกรี 2 โอเคไหม หนูก็กลับไปดูที่ดีกรี 2 ดีกรี 2 มีสูตรเดียวเลยคือผลต่างถูกไหม เราต้องใช้สูตรผลต่างเนาะ มันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนาะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นครูจะประยุกต์ใช้จากดีกรี 2 ครูจะใช้ผลต่างกำลังสองโอเคไหม ครูจะประยุกต์ใช้จากผลต่างกำลังสอง เพราะฉะนั้นวิธีทำหนูเขียนเลย จากหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจัดรูปสิลูก หน้ากำลังสองครูต้องจัดให้เป็น x ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ถูกปะหน้ากำลังสองแต่จากโจทย์มันคือ x ยกกำลังอะไร x ยกกำลัง 4 ตอนนี้เรามี x ยกกำลังสองแล้ว เราจะต้องคูณเข้าไปอีกเท่าไหร่ ถึงจะเป็น x ยกกำลัง 4 คูณเข้าไปอีก 2 ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น x ยกกำลังสองแล้วทั้งหมดยกกำลังสองยกกำลังสองแล้วครอบด้วยทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ให้เอาเลขชี้กำลังมา คูณกัน x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองเอา2คูณ2ได้ 4 โอเคไหมลูก จากนั้นลบหลังกำลังสองหลังยกกำลังสองอะไรยกกำลังสองแล้วได้256เอ่ยอะไรยกกำลังสองแล้วได้256ถ้าหนูคิดไม่ผิดนะมันคือ16ยกกำลังสองได้256โอเคไหมลูกโอเคไหมเพราะฉะนั้น จากอันนี้จะเท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองคือ หน้าคือ x ยกกำลังสองเนาะลบหลังคือ16คูณกับหน้าคือ x ยกกำลังสองบวกหลังคือ16ได้แล้วแต่เราหยุดที่เท่านี้ไหมไม่นะลูกตัวไหนแยกได้ต่อครูบอกแล้วถ้าเป็นกำลังสองมีสูตรเดียวคือผลต่างวงเล็บไหนเป็นผลต่างล่ะวงเล็บแรกถูกไหมเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นตัวหน้าเนี่ยแยกได้ต่อถูกไหมแยกได้เป็นหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองคืออะไร อะไรยกกำลังสองได้ 16 ลูก อะไรยกกำลังสองได้ 16 4 ถูกไหม 4 ยกกำลังสองได้ 16 วงเล็บหลังติดไว้เหมือนเดิม เพราะว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก มันไม่มีผลบวกกำลังสองถูกปะ มีแต่ผลต่าง เพราะฉะนั้นทำแค่วงเล็บที่เป็นลบเนาะ ต่อไปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้แยกได้ว่าอะไร หน้าคือ x ลบหลังคือ 4 หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง แล้วก็คูณด้วยอีกวงเล็บหนึ่งคือ x ยกกำลังสองบวก 16 โอเคไหม เพราะฉะนั้นหนูสรุปให้ครูด้วยว่าดังนั้น จากโจทย์ โจทย์คือ x ยกกำลัง 4 ลบ 256 จะเท่ากับบรรทัดสุดท้ายเอามาใส่เลย x ลบ 4 คูณกับ x บวก 4 และคูณกับ x ยกกำลังสองบวก 16 โอเคไหมลูก โอเคไหม เสร็จแล้วหนึ่งข้อเนาะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นี้ครูเขียนโจทย์ผิดนิดหน่อย แต่ครูแก้แล้ว เดี๋ยวมาซูมกัน ข้อที่ 2 16x ยกกำลัง 4 ลบ 256 ทำในทำนองเดียวกันเลยลูก ทำในทำนองเดียวกัน วิธีทำ หนูดู x ยกกำลังอะไรอยู่ x ยกกำลัง 4 ถูกไหม เพราะฉะนั้นเป็นดีกรี 4 ดีกรี 4 ต้องใช้ดีกรีอะไรเข้ามาช่วย ใช้ดีกรี 2 เข้ามาช่วย ใช้ดีกรี 2 เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นดีกรี 2 มีสูตรเดียวคือสูตรผลต่าง หนูก็หยิบมาเลยจากหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จัด 16x ยกกำลัง 4 ให้เป็นหน้ากำลังสองสิ อะไรยกกำลังสองแล้วได้ 16 4 ถูกไหม 4 ยกกำลังสองได้ 16 x ยกกำลัง 4 ต้องจัดเป็น x ยกกำลัง 2 และจากนั้นทั้งหมดครอบด้วยยกกำลัง 2 4 ยกกำลังสองได้ 16 x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองได้ x ยกกำลัง 4 เพราะฉะนั้น 4x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองได้ 16x ยกกำลัง 4 เท่ากับโจทย์เลยเนาะ ต่อไปลบกับ อะไรยกกำลังสองได้ 256 เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เลยถูกไหม 16 ยกกำลังสองได้ 256 เพราะฉะนั้น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกได้เป็น หน้าคือ 4x ยกกำลังสองลบหลังคือ 16 คูณกับหน้าบวกหลังคือ 4x ยกกำลังสองบวก 16 ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นครูบอกแล้วดีกรี 2 มีใช้ผลต่าง วงเล็บไหนเป็นผลต่าง วงเล็บแรก เพราะฉะนั้นแยกได้อีกถูกไหม จัดให้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะได้เป็น หน้าคืออะไรยกกำลังสองได้ 4 2 ถูกไหม 2x ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับอะไรยกกำลังสองได้ 16 ลูก 4 ยกกำลัง 2 ได้ 16 ถูกไหม4ยกกำลัง 2 ได้ 16 เพราะฉะนั้นเสร็จแล้ววงเล็บแรก วงเล็บที่ 2 เป็นผลบวก ผลบวกก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ มันไม่มีผลบวกกำลังสองถูกป่ะ มีแต่ผลต่าง เพราะฉะนั้นเราจะแยกได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกได้เป็น หน้าคือ 2x ลบหลังคือ 4 คูณกับหน้า บวกหลังถูกไหม แล้วก็ต่อด้วยวงเล็บสุดท้ายเนาะ โอเค ได้แล้ว เพราะฉะนั้นหนูสรุปให้ครูด้วยดังนั้นจากโจทย์ 16x ยกกำลัง 4 ลบ 256 จะเท่ากับ 2x ลบ 4 คูณ 2x บวก 4 คูณ 4x ยกกำลัง 2 บวก 16 เสร็จแล้ว 2 ข้อ โอเคไหม เสร็จแล้ว 2 ข้อ ต่อไปดูข้อที่ 3 ลูก ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ดูซิ มันกำลังเท่าไหร่นะมันยกกำลัง 6 ถูกไหม ยกกำลัง 6 หนูต้องมาดู อะไรหาร 6 แล้วลงตัว อะไรหาร 6 แล้วลงตัว มี 2 กับ 3 ถูกไหม มี 2 กับ 3 แต่ครูจะแนะว่า เราจะใช้ 2 หรือ 3 ก่อน ดูนะ ถ้ากำลัง 6 แล้วมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก ถ้ากำลัง 6 แล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก โหครูเนอร์เลยครูเนอร์เลย เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกปุ๊บ หนูไปดูกำลัง 3 มีผลบวกถูกไหม แต่ไม่มีผล เอ้ย แต่ว่ามีผลต่างด้วยถูกไหม แต่กำลังสองมีแค่ผลต่างถูกไหม เพราะฉะนั้นครูแนะนำว่าให้ใช้กำลังสามก่อน เพราะว่ามันมีผลบวกเห็นปะถ้าเป็นกำลังหกนะ แล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก ให้ใช้กำลังสามก่อน ใช้ดีกรีสามก่อน โอเคไหมดีกรีสามก่อน แต่ถ้าเป็นกำลังหกแบบข้อสี่ดูนะ เป็นกำลังหกแบบข้อสี่แล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมาย เชื่อมด้วยเครื่องหมาย ลบแบบนี้ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบแบบนี้ หนูไปดู ดูดีกรีสองก่อน ดีกรีสองมีผลต่าง มีผลต่างถูกไหม เพราะฉะนั้นใช้ดีกรีสองก่อน โอเคปะใช้ดีกรีสองก่อน ใช้ดีกรีสองก่อน โอเคไหมโอเคไหมมันจะต่างตรงนี้นะลูก ถ้ากำลังหกแล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกใช้ดีกรีสามก่อน แต่ถ้ากำลังหกแล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบใช้ดีกรีสองก่อน โอเคไหมอ่ะ เรามาดูเริ่มกันเลย วิธีทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะลูกนะ จะได้รู้ว่าทำยังไงบ้าง x ยกกำลัง6บวก8ใช้ดีกรี3ก่อน ดีกรี3ใช้ผลบวกกำลัง3ไหนไปดูสูตรสิ ผลบวกกำลัง3สูตรว่ายังไง สูตรตามสีชมพูเลยเนาะ ต้องจำให้ได้แล้วนะ อ่ะ มาท่องพร้อมครู x ยกกำลัง 3 บวก มันคือหน้ากำลัง 3 บวกหลังกำลัง 3 ถูกไหม จัดให้เป็นหน้ากำลัง 3 ซิ x อะไรเอ่ย ทั้งหมดยกกำลัง 3 x 3 คูณอะไรได้ 6 ล่ะ 2 เนอะ ต้องเป็น x ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 3 อันนี้คือเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน 2 คูณ 3 ได้ 6 ไหม ได้ เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก หลังกำลัง 3 8 คืออะไรยกกำลัง 3 8 คือ 2 ยกกำลัง 3 ได้ 8 เนาะ เพราะฉะนั้นเท่ากับ หน้าคือ x ยกกำลัง 2 บวก หลังคือ 2 คูณกับหน้า หน้าคือ x ยกกำลัง 2 หน้าแล้วยกกำลัง 2 หน้ากำลัง 2 ลบ หน้าหลัง หน้าคือ x ยกกำลัง 2 คูณหลังคือ 2 บวกกับ หลังกำลัง 2 หลังคือ 2 แล้วทั้งหมดยกกำลัง 2 นะ หลังกำลัง 2 นะ เท่ากับ วงเล็บแรกทำอะไรได้ไหม ทำไม่ได้ เป็น x ยกกำลัง 2 บวก 2 ถูกไหมลูก ต่อไปวงเล็บที่ 2 x ยกกำลัง 2 แล้วยกกำลัง 2 แบบนี้ เอาเลขชี้กำลังไปคูณกันนะ เป็น x ยกกำลัง 4 ลบกับ x ยกกำลัง 2 คูณ 2 ได้ 2x ยกกำลัง 2 แล้วบวกกับ 2 ยกกำลัง 2 ได้ 4 โอเคไหม ได้แบบนี้เนาะ ได้แบบนี้เนาะ ต่อไป ต่อไป ทำไงต่อ ทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ เราก็ ตรงเนี้ย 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 หนูมาดูนะลูก ตรงเนี้ย เราแยกต่อได้ไหม เราแยกเป็นสองวงเล็บต่อได้ไหม ถ้าแยกไม่ได้ก็ติดไว้แค่นี้ โอเคปะ ก็ติดไว้แค่นี้ เพราะฉะนั้น ครูกำลังดูอยู่ว่าทำถูกไหม อ่ะ ทำถูกแล้ว เพราะฉะนั้น ดังนั้น หนูสรุปได้เลยว่า ดังนั้นจากโจทย์ x ยกกำลัง 6 บวก 8 จะเท่ากับ x ยกกำลัง 2 บวก 2 คูณกับ x ยกกำลัง 4 ลบ 2x ยกกำลัง 2 แล้วบวก 4 โอเคไหม แค่นี้เอง ต่อไปข้อที่ 4 ต้องใช้ดีกรี 2 ก่อน เพราะว่าเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบเนาะ เพราะว่าดีกรี 2 เนี่ยมันมีผลต่างถูกไหม เราก็เลยใช้ดีกรี 2 มา วิธีทำ วิธีทำ จากดีกรี 2 มันคือผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสอง หน้าคือ x ทั้งหมดยกกำลังสอง แต่มันคือ x ยกกำลัง 6 ถูกไหม 2 คูณอะไรได้ 6 ลูก 2 คูณอะไรได้ 6 2 คูณ 3 น่าจะเป็น x กำลัง 3 เนาะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ หลังยกกำลังสอง อะไรยกกำลังสองแล้วได้ 64 มันคือ 8 ยกกำลังสองได้ 64 เพราะฉะนั้นหน้ายกกำลังสองลบหลังกำลังสองได้ หน้า หน้าคือ x ยกกำลัง 3 ลบ หลังคือ 8 คูณกับหน้ายกก็คือ x ยกกำลัง 3 บวกหลังคือ 8 แบบนี้ถูกไหมแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นหนูดูมาดู พอแยกได้แบบนี้ปุ๊บ มันเป็นกำลัง 3 ถูกปะเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบกำลัง 3 เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบบวก เพราะฉะนั้นดีกรี3มันมีทั้งผลต่างกำลัง 3 และผลบวกกำลัง 3 เราก็เอามาแทนค่าเลยลูก เราก็จัดรูปแล้วมาแทนค่าเลย เหมือนที่เราทำไป เมื่อคาบที่แล้วเนาะจะเท่ากับ มันคือหน้า ถูกไหมมันคือหน้า ยกกำลัง3ลบหลังยกกำลัง3 8คืออะไรยกกำลัง3 8คือ 2ยกกำลัง3ถูกไหมได้แล้ว1ตัวข้างหลัง หน้ายกกำลัง3คือ x ยกกำลัง3บวก หลังคือ อะไรยกกำลัง3แล้วได้8 2เหมือนเดิมถูกไหม2ยกกำลัง3ได้8เพราะฉะนั้นจัดรูปมาเลย ผลต่างกำลัง3สูตรว่า หน้า ลบ หลังคูณ หน้ากำลังสองบวก หน้าหลังหน้าหลังคือ2คูณ เอ้ยคือ x คูณกับ2ได้ 2x แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองหลังกำลังสองคือ2กำลังสองได้4โอเคไหมครูไปแบบรวดเร็วนะ ต่อไปข้างหลัง ผลบวกกำลังสามคือ หน้าบวก หลังคูณหน้ากำลังสองแล้วบวกเอ้ยแล้วลบเนาะลบเนาะต้องสลับเครื่องหมายลบ หน้าหลังคือ x คูณ2คือ 2x บวกหลังกำลังสอง2กำลังสองได้4โอเคไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละคือคำตอบแล้วแยกต่อไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าดังนั้น จากโจทย์คือ x ยกกำลัง6ลบ64จะเท่ากับ x ลบ2 x ลบ2กับ x บวก2เนี่ยมันคล้ายๆกันครูก็เลยเอามาใกล้ๆกันโอเคไหมแล้วคูณด้วย x ยกกำลัง2บวก 2x บวก4คูณกับอีกวงเล็บหนึ่ง x ยกกำลัง2ลบ 2x บวก4เนี่ยแค่นี้เองโอเคไหมลูกโอเคไหมจดไม่ทันแคปไปนะจดไม่ทันแคปไปเพราะฉะนั้นตัวอย่างเสร็จแล้ว4ข้อเดี๋ยวหนูจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด4ข้อเหมือนกันคล้ายๆตัวอย่างเลยมันคือใบกิจกรรมที่4นะเดี๋ยวครูลงให้ใน Facebook นะชื่อนามสกุลเลขที่ใบกิจกรรมที่4คำชี้แจงข้อที่1 2 3และ4ทำมาให้เรียบร้อยโอเคไหมคะทำมาให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวครูกำหนดส่งนะโอเควันนี้พอแค่นี้ค่ะ
ที่ยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอแม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุข